ในโลกนี้จะมีใครสักกี่คน ที่จะคอย take care ดูแลเรา ใครที่ไหนจะร่วมสุขร่วมทุกข์กับเราได้ตลอดเส้นทางชีวิต บนถนนเส้นทางที่ยาวไกล เรายังต้องการจินตนาการและแรงบันดาลใจ ถ้าเรามีความมุ่งมั่น ก็มีผลตอบแทน ความรู้การตอนกิ่งฝรั่งหงเป่าสือ เราก็สอดแสวงหาได้ ในพื้นที่ชีวิตของเรา นี่เป็นกิ่งตอนอายุเดือนครึ่งนะครับ กะว่าจะตัดช่วงปลายๆ ตุลาคมนี้นะครับ เอาไปชำต่อ มะละกอแขกนวล รูปทรงก็อาระอาแรม แช่มชื่นเหลือเกิน หอมทองนะ ได้ลิ้มชิมรสอีก ประมาณเดือน สองเดือน นี่ภูมิใจนำเสนอ สองกิ่งที่เราตัดไปตั้งแต่สองอาทิตย์ที่แล้วนะครับงอกมาแล้ว นี่จะเตรียมตอนนะครับ อีกประมาณสามอาทิตย์เราได้ตอน ฟักทองนะครับ เก็บได้แล้ววันนี้ ชู ใบมะละกอที่อยู่ในสวนสดๆนะครับ เอามาหั่น แล้วก็ต้ม ระยะเวลาต้มก็ประมาณ สี่สิบ นาทีนะ
ไอ้แพ้วมานี่เมื่อตัว
น้ำกำลังเดือด กินเพื่อบำรุงร่างกายนะครับ
ไปใส่
เพื่อ ละลายสารพิษที่ตกค้างในร่างกาย ก็ดีนะ ทดสอบดูแล้วก็มีผลดีกับร่างกายนะครับ แนะนำนะ
ว่าเสียนี่ว่าสิมาเกี่ยวอีกสอง
นี่ครับน้ำ
ก็บ่ได้ไป
สีอำพัน น่ากินนะ
ไป
การเอาชนะอุปสรรคสิ่งต่างๆได้ก็ไม่ยิ่งใหญ่เท่ากับชนะใจตนเอง